ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ศรัทธาในพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงสิบห้านาที นะครับ หลังจากทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วจิบกาแฟก็มา ชมพระกันอย่างเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส STWC ห้าหนึ่ง เอ นะครับ ส่วนราคาแล้วก็ส่วนลดก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวอัญเชิญ หลวงพ่อออกมาก่อนนะครับ หลวงพ่อ ยี่สิบห้า ศตวรรษองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อชิน พิมพ์หางหงส์นะครับ อยู่ในเลี่ยมเดิม แต่ว่าเลี่ยมเดิมเนี่ย มีเฉพาะด้านหน้านะครับ กรอบด้านหลังไม่มี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าประเด็น องค์พระนะครับ ตัวหางหงส์เนี่ยนะครับ ลักษณะเด่นสุดของชื่อพิมพ์นี้นะครับ ก็คือ ปลายจีวรนะครับ ที่มีลักษณะเนื้อเกินทรงสามเหลี่ยม เฉียงขึ้นบนเล็กน้อย เป็นที่มาของชื่อพิมพ์หางหงส์ นะครับ บริเวณนี้นั่นเองนะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์ ส่วนตัว เลี่ยมเดิมที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะขอ นำรายละเอียดมาจากตำราพิมพ์พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ โดยคุณตูนปฐมบทนะครับ โดยเลี่ยมเดิมในชุดนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อชิน ด้านล่างเนี่ยเป็นเนื้อดินนะครับ เสน่ห์ของพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษอย่างหนึ่งก็คือ มีกรอบที่สวยงามนะครับ หากท่านใดเป็นนักสะสมนี่ก็ พยายามจะสะสม ให้ครบนะครับ ตามจำนวนกรอบนะครับ อย่างกรอบที่สวยเป็นพิเศษก็ได้แก่ ด้านหลังเทพนม นะครับ มีความอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ส่วนที่นำมาวันนี้เองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ กรอบนะครับ มีเฉพาะด้านหน้า แต่ว่าด้านหลังเนี่ยหายไป นะครับ เรามาชมพระกันต่อนะครับ องค์พระเนี่ยตำหนิพิมพ์ก็ยังอยู่ชัดเจนนะครับ ก็คือหางหงส์ นะครับ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็จะมีภาพนิ่งให้นะครับ ลักษณะพระก็คือมีการใช้งาน นะครับ แต่ว่าองค์พระโดยโดยรวมยังสวยอยู่นะครับ พระอายุ หกสิบหก ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงดีเทลเรื่องเรื่องการปลุกเสกนะครับ อันนี้ขอบนะครับ ด้านหลังยันนะครับ ก็อักขระต่างๆที่เป็นเรื่องของยันก็อยู่ครบ นะครับก็องค์นี้เนี่ยเคยอยู่ ในใน เลี่ยมนะครับพอถอดเลี่ยมออกไปปุ๊บก็จะมีรอย ต่างๆที่ที่ลักษณะเลี่ยมเดิมอยู่ แต่ตอนที่ผมได้มาก็ ไม่มีไม่มีเลี่ยมหลังอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับถ้าองค์สวยๆนี่ก็ วิ่งไป หลายพันนะครับองค์สวยๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครเน้นพุทธคุณเนี่ย องค์นี้ก็ถือว่ายังพอเก็บได้นะครับราคาไม่ ไม่สูงเกินไป องค์นี้ก็ดีเทลก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเราพาไปดูในส่วนของประวัติ พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับซึ่งมีหลักฐาน นะครับการจัดสร้างแน่นอนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นที่ระลึกสมเด็จ พระราชาคณะพระราชาคณะ และพระคณาจารย์ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับสร้างพระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับซึ่งถ่ายนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อย ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมิหา ราชวรมหาวิหารนะครับ อันนี้เป็นหลักฐาน ที่มีอยู่แล้วก็หลวงพ่อนะครับเกจิ ดังๆที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับที่มาในงานนี้ก็หลวงพ่อโต๊ะนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อลุ่งนะครับ ท่านพ่อท่านคล้ายนะครับหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อทบ แล้วก็หลวงพ่อหอมนะครับ ส่วนดีเทลการปลุกเสกนะครับก็มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสืองานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ซึ่งเล่มนี้ก็จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับปีเดียวกับที่มีการสร้างพระ นะครับ ก็จะระบุเอาไว้นะครับว่า มีการจัดสร้าง นะครับ พระเนชินเนี่ยวัสดุมาจากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พระผงดินนะครับ อย่างพระเนื้อชินเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชินหนักหนึ่งบาทนะครับเจ้าน้ำเงินหนักสองบาท เหล็กละลายตัวหนักสามบาทบริสุทธิ์หนักสี่บาท ปลอดหนักห้าบาทสังกะสีหนักหกบาททองแดง เจ็ดบาทนะครับเงินหนักแปดบาททองคำหนักเก้าบาทตลอดจนแผ่นทองแดงตะกั่ว เงินที่พระอาจารย์อาจารย์ต่างๆเกือบทั่วราชอาณาจักรได้ลงเลขยันต์คาถาส่งมาให้นะครับ และเศษชนวนหล่อ พระในพิธีแห่งอื่นๆรวมหล่อผสมลงไปด้วยนะครับ ส่วนการจัดสร้างนะครับก็จะมี พระเนื้อชิน พระเนื้อดินเนี่ย ตามหนังสือเขียนว่าพระผงดินนะครับรวมสองชนิดก็จะมีจำนวน สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย องค์นะครับ แล้วก็มีการจัดซื้อจัดสร้างพระทองคำด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น detail อันนี้จะอยู่หน้าที่เจ็ดสิบสี่นะครับ การจัดสร้างพระเครื่องนี้นะครับได้ทำการปลุกเสกนะครับตลอด สามวันสามคืนนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับพระอาจารย์จำนวนหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ วันที่เก้า สิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับสิบสองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเพราะฉะนั้นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับจึงมั่นใจได้ว่าเป็นพระที่มีพิธีดีพิธีใหญ่ที่สุดนะครับ และไม่มีการจัดสร้างเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับที่มีความศรัทธาเนี่ยคือขึ้นคอแล้วก็ มั่นใจได้นะครับในพุทธคุณแล้วก็ความเก่า นะครับแล้วก็ความ ที่ไม่สามารถที่จะมีจัดจัดสร้างเพิ่มได้อีกถึงแม้ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนการจัดสร้างที่มากก็ตาม นะครับราคาก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้ามองในแง่การลงทุนก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ก็ แอดมินนะครับพระ ยี่สิบห้า ที เอช ดอท คอม ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขสดชื่นตลอดวันและมีสติ นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ